ยังไม่ติดเลย
ติดท้ายดิ
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับชายบ้านนาครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถตัดอ้อยนะครับ
เคส 8000
เคส ผมก็ว่าตามเขานะ ผมไม่รู้จักหรอก ภาษาอังกฤษ ผมอ่านรถตัดอ้อย เคส
คาเซ่
ฮะ อ๋อ นี่ บางคนก็ว่าคาเซ่ บางคนก็ว่าเคส มันแบบไหนนี่ โอ้
ก็รถนี่แหละ
อ่ะ ก็รถตัดอ้อยนี่แหละครับ ผลสรุปสุดท้ายจบ อันนี้มาอยู่ครับ พอดีทีมงานเขา ไอ้
ปิ้งไส้
ปิ้งกุนเชียง
ไอ้แล้วทอดอะ ทอดปิ้ง
ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็ไอ้อาจารย์แบงค์ อาจารย์แบงค์นะ ก็รู้จักกันดี แล้วก็นี่ครับ มี 10 ล้อมาคันเดียว แล้วรถพ่วงไปไหนหมด
หวานเจี๊ยบ
โอ้ อาจารย์แบงค์กับโอ๊ตโอ๊ตก็รู้จักกันดีเนาะ โอ๊ตโอ๊ตอ่ะ ก็ผมก็เคยลงคลิปอยู่ อาจารย์แบงค์กับอาจารย์โอ๊ตนี่
เออ โอ้ย
โอ๊ตโอ๊ตนะ โอ๊ตโอ๊ต เดี๋ยวนี่พ่อครัวเรา เดี๋ยวเรา อู้ ดูสิ พ่อครัวนี่ใส่ทั้งปลาร้านัว ใส่ทั้ง <laughs> ของแท้และของไม่แท้
อยากดูหมอลำต้องมาตอนเย็น
เดี๋ยว พอกิน อันนี้กินข้าวบ่าย ไม่ใช่กินข้าวเที่ยงหรอก กินข้าวบ่าย
กินข้าวเจ้า
เอาไอ้มีดกูมา
กินข้าวบ่าย ถ้ากินข้าวเที่ยง อันนี้มันจะบ่าย 2 โมง 3 โมงแล้ว
เอ้ย บอกว่าต้องรีบไปหาสาวห้องช่าง
โอ๊ตอ่ะ โอ้ย โอ๊ตนี่ ไม่ต้องห่วงหรอกโอ๊ตอ่ะ
หน้าที่แบงค์
โอ๊ตนี่ ถ้าเบียดรถตัดเรื่อยๆนะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวคอกได้หลุดตกตุ๊บไปข้างในเลยแหละ
อ๋อ ปีนี้หางสูงกว่าเดิมอีก
อ๋อ หางสูงใช่ไหม
ดูว่า
อ๋อ เปลี่ยนหางใหม่แล้ว โอ้ย ปีที่แล้วนี่เบียดซะจน
โอ้ ปีที่แล้ว 7,000 เนาะ
<laughs>
ปีนี้ 8,000 เนาะ
เบียดซะจน เออ
นอนเว้นครับ
กำลังกินข้าวเที่ยงอยู่ ตาชาติ ใจเย็นๆ เดี๋ยวเขาตัดให้ถ่ายเดี๋ยวนี้แหละ
จะเอาช็อตไหน ช็อตรถจม จะเอารถตัดจมหรือรถ 10 ล้อจม
ไอ้
ไม่เอารถ 10 ล้อนะ รถตัดจม
แปลง
ยังดึงขึ้นนะ ถ้ารถ 10 ล้อจม รถตัดดึงไม่ขึ้นนะ
แปลงนี้รับรองไม่มีการจม แต่มีการติดแน่นอน ติดดินทราย
ไม่ได้จม เขาจอดไว้เฉย
โอ้ อ่ะ เอ๊ะ ได้อะไรเนาะ ดูพ่อครัวทำหน้าทำตานี่ <laughs> ตำให้อร่อยนะ
ชิม มาชิม มาชิม
ตำให้อร่อยนะ ถ้าตำไม่อร่อยไม่กินนะ
นะ ชิมดู
เดี๋ยวพ่อครัวก็บอกว่ากินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไป
โอ้ เสียชื่อเสียงหมดว่ะ
โอ้ย น้ำปลาร้านี่ไม่ใช่ธรรมดาเด้ ปลาร้าแท้นะครับ ไม่ใช่ปลาร้าอะไรนะ ไอ้ตำนงตำนัวนะ
ปลาร้าตากะปิ
นี่ครับ ปกติเขามีไอ้เขาทอดนะ แต่นี้จารย์แบงค์เขาบอกว่า ผมอยากจะกินปิ้ง เขาว่างั้น ผมอยากจะกินปิ้ง เดี๋ยวก็ลองปิ้งดู แต่ปิ้งมันก็อร่อยนะ
ไม่เคยกินแล้ว
นี่แหละ นี่แหละจะได้กินง่อยวันนี้แหละ กินครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ
ไม่ใช่คันวันนั้นดิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่ติดข้างหน้านะ
มา มา
เอ้า
นี่ไอ้ที่จมนั่นน่ะ
เอ้า
ไม่ใช่ คนละคันกัน
นี่มันชายบ้านนานี่
ครับ แล้วไปไงมาไงนี่
โอ้ย
ขี่รถมา
โอ้
มาตามควัน
มาตาม
กลิ่น
อ๋อ อย่างนี้แหละสมพอที่เขาไอ้ยิงข้ามมาถูกใช่ไหม
นี่อะไร ไส้อะไรที่ไส้
ไม่ใช่
เฮ้ย อันนี้ก็ห้ามกินดิ
ทำไม
มันไอ้นั่น
มันเป็นแบบไหน
ไม่ดี
แบบไหน
มันจะหมด
ไม่พูดดีกว่า
เอา
ว่าออกสื่อ
เอาแบบไหน เอาบอกมาสิจะได้รู้
มันจะหมด นี่ อันนี้กินได้
อันนี้ตำบักหุ่ง
ตำถั่ว ตำถั่ว
สองอย่าง
ครับ
อ่ะ เสี่ยแปดได้ไสล่ะ
อยู่ร้าน ไปประกอบเครื่อง
ติ เฮ็ดอยู่ไส อยู่ร้านบ่
อยู่ร้าน
นี่ครับ
เอาช่างไสมา
ช่างตุ้ยแหละ
มาจากไหนนี่
โอ้ โดนไปกี่แสนเนาะวะ
แสน แสนกว่า หลายแสนอยู่ครับ เนี่ย
มันประกันอยู่นี่
หนอนกออ้อย ดูว่า
เฮ้ย อย่ากินนะเนี่ย
ปิ้งอะไร
นั่นนะ ไอ้หนอนนั่นนะ
ปิ้งหนอนเนี่ยนะ
เออ
ทอด
โอ้
ไอ้เขาบอกว่ามัน
ป๋าชาติก็พูดเกินไปเนาะ
นี่พี่น้องดูนะ หนอนตัวเนี้ย
หนอนทำไมครับ
คึกคึกคึก
ไหน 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 ไหน
คึกคัก คึกคัก เอาจับมาใส่ฝ่ามือดู
เมื่อกี้ผมเอาไปไหน
นี่
ตัวใหญ่มีบ่ ตัวใหญ่มีบ่
มีเหรอ
เนี่ย
นี่แหละ
เนี่ยใช่ไหม
โล 200 หมดเลยนี่
ว่าหนอนกิน
แล้วลุกทั้งคืนนะนี่
นอนไม่หลับเลย
ลุกทั้งคืน
ไอ้ที่ลุกเพราะท้องเสีย
ขี้แตกครับ เอา ขำๆ มาขำๆ
ขำๆ เราอย่าไปซีเรียสเนาะ
ครับ
เออ
นี่รถตัดอ้อยนี่
อ่ะ เดี๋ยว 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 อ่ะ ป๋าชาติชี้รถตัดอ้อย เดี๋ยวดู อันนี้ยี่ห้ออะไรครับ
เคซี่
เคซี่
เคสออนท็อป
เคสนี่ เคสนี่ น้ำตาลเหรอ ไม่ใช่ไหม
อ๋อ อันนั้นซูก้า
อ๋อ ซูก้า ซูก้าน้ำตาล แล้วเคสเขาว่าอะไรล่ะ
เคสก็ชื่อเคสเฉยๆ
อ๋อ เป็นยี่ห้อรถ
เคสก็คืออุบัติเหตุ เคส
อ๋อ โอ้ยตายแล้วเลยแต่พูดมาเนาะ
เคสนี้
โอ้
แต่ก่อนเป็นออทท็อป
ย
แล้วเคสซื้อกิจการ
อืม อืม
ต่อออทท็อปไม่มีแล้วรถตัดอ้อย
นี่อยากรู้อยาก
แล้ว ก็คามิโก้ก็ไม่มี
อ่า
จอนเดียซื้อกิจการไป
อืม อยากรู้เรื่องอะไรต้องถามชาติเจริญทรัพย์
รู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องตัวเอง
<laughs> เรื่องตัวเอง <laughs> รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง
ว่าซา
<laughs>
บัดที่ตายมันตาย
อันนี้ไส้กรอก
โอ
ใกล้ๆอยู่
นี่ไปดักนี่ดักนี่
้ อ้าว
ดักเอาใช่ไหม
คุณเชียง
เอาคุณเชียงนี่ดักเอาป่ะดักในป่าอ้อยใช่ไหม
ดัก เนี่ยผมดักอยู่ในถังเนี่ย
ไอ้ยะแน่นอนแต่ว่า
ดักซื้อ
นี่
เอามาหน่อยมา
เอาป๋าพ่อครัวป่ะ
ไปชาติจะวิ่งไหมวันนี้
เอาลอง
วิ่งนี่เร็วนะจะมีเวลาน้อยนะ
ลองลองลอง
วิ่งไหมจะวิ่งไหมอยู่นู่นเลยนะ
โอ้ยสบายคุณจะวิ่งทันผมหรือเปล่า
โอ้
ผมชอบจังคำนี้
หมาด
ชาย
รถตัดอ้อยอ่ะ รถตีดินผมรถเกี่ยวข้าวยังวิ่งมาแล้ว
อ่า ใช่ไหม
โอ้โห
เพราะอะไรถึงวิ่ง
ไม่ตัดต่อสูงไว้สักแถวหนึ่งให้แกวิ่งแกสะดุดล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถ แต่รถตีดินอ่ะวิ่งไล่ลำบากมันเป็นโคลน
แต่รถผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามหน่อยทำไมถึงวิ่ง
แต่
มันได้ภาพที่เราใจ
ออกกำลังกาย
อ๋อได้ภาพที่เร้าใจ
แล้วก็ ออกกำลังกายด้วย
อ๋อ
แต่เนี่ยมันตัดต่ำไม่ได้
ป๋า
นี่นะครับเรามาฟังเหตุผลว่าทำไมชาติเจริญทรัพย์ถึงได้ภาพแบบให้
อัน มี อัน มีหยังกินบ่
FC ได้ชมแบบ
นี่
สวยๆงามๆ
ไอ้
เพราะคือการวิ่ง
กล้วยย่างงูเหลือมมันยังไงบ่มีบ่
<laughs> การวิ่งถ่ายทำ โอ้
งู
ถ้าปลาไหลมันบ่ได้
ไอ้ งูสิงมีไหมแถวเนี้ย
สิมีอยู่หรอวะ
มันจะมีที่ไหนล่ะจังหวัดบุรีรัมย์
งูอ่างทองมีไหม
ไม่มี
มีแต่งูบุรีรัมย์นะ
<laughs> มีแต่งูบุรีรัมย์นี่แหละ
เล่น
ตอนนอนกลางวัน
แป้รู้ทันเลย
นี่เอาไว้ให้
โอ้ยน้อง
จะเล่นมุกหน่อย
โอ้ย
เก็บสั้นๆไปเรื่อย
โอ้
โอ้ เอากินข้าวกิน
มีกี่ชนิดนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8
โอ้ วันนี้เราก็แหวกแนวมาดูทีมงานตัดอ้อยนะครับ
แปดเว้ยระบุเกียบอ่ะ
ต้องพกอัน อาหารญี่ปุ่นด้วยดิ
นี่ครับผม
โอ้ไก่เป็นถังอ่ะเนอะไก่เป็นถังเลย
อาหารญี่ปุ่นมีป่ะป๋า
จะไกล
ไข่ปลากระป๋อง
ไปเอาไก่มาจากฟาร์มนู่นนะ
มาม่าไข่ ไก่นี่อุ้ยไก่อย่าไปกินเยอะไม่ดี
ถูกแล้ว
ทำไมล่ะครับ
นะเดี๋ยวมันจะบินได้
กินไม่ได้แต่ตาชายนั่นแหละ
มันจะออกปีกไง ซุกบ่เจ้าซุกบ่นั่นน่ะ
<laughs> มันจะสุกยังไงก็เขาถือแต่เขาสุกก็มองไม่เห็นนะเนาะ
วันนี้พฤหัส พรุ่งนี้ศุกร์ทั้งวันแน่แก
โอ้
ศุกร์บัด
ย
โอ
มือ
้
อื่นศุกร์บัดมือ
<laughs> โอ้
เองชมกันเองเหรอ
อันนี้ท่อนี่ท่อนี่
ครับ
รีวิวท่อ
ท่อนี่ไอ
เดี๋ยว
เอาไปวางท่อก็ได้นะ
ต้องอธิบายให้จบนะเป็นท่อแบบไหน
อันนี้เอาไปวางท่อระบายน้ำก็ได้
ได้ใช่ไหม
ท่อห้องน้ำท่ออะไรได้หมด
อ๋อ
บ่มีหมองท้าย
ได้
อืม
ซุ่มเจ้าของอยู่เลย
เออ นั่นแหละ
ทอดเลย เพราะร้อนนั่นนี่ร้อนเนี่ย ถ้าร้อนๆ เราก็ใส่ไข่ลงไป ก็ปิ้งเป็นไข่ปิ้งได้เหมือนกันนะ ประหยัด ประหยัด
อ้าว
แล้วก็ถ้า
กระทะนี่มีกระทะ มีกระทะด้วย
แต่เอากระทะ กระทะนี่ทอดไข่ไม่ได้นะ
ไม่กระทะ
นั่นแหละ มันทอดไข่ไม่ได้
ได้
ทอดได้ยังไงว่ามันรูมันรั่วเนี่ยนะ
ทอดตรงนี้ไงนี่ ได้ แล้วถ้าคุณไม่มีอาหารกินจริงๆ มันมีปีกนก
ปีกนกอีก
กินได้
โอ้ย ผมกินไม่ได้ ผมเป็นเกาต์
อ๋อ โอเค มันจะมี
เอา มีอะไรอีกที่จะแนะนำ เอามา มา มา โอ้ มากินข้าวครับ โอ้ เรามาดู
หอย หอย
อุ้ย ดูกับข้าวสิครับ
กินหอยแรงดี
ครับ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่พูดอะไร พูด เขามีแต่กินหมี
เออ
โอ้ อะไร หอนกฮูกสระอีเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไร
ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม